คุณรู้ไหมว่าเมดูซาหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุดในตำนานกรีก เคยเป็นมนุษย์ผู้หญิงที่งดงามมาก่อน จริงหรือไม่มาเฉลยกัน เมดูซาในอดีตเป็นสาวงามที่มีเสน่ห์อย่างยิ่ง ตามตำนานกล่าวว่าเธอเป็นมนุษย์ผู้หญิงเพียงคนเดียวในบรรดาเทพที่อาศัยอยู่บนโอลิมปัส ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ใช่เทพเจ้าเต็มตัว แต่ความสวยของเธอกลับทำให้เทพหลายองค์พ่ายแพ้ใจ แต่น่าเสียดายที่ความงามที่โดดเด่นนั้น กลับพาเธอสู่จุดจบที่ไม่สวยงามนัก เหตุการณ์ของเมดูซาถูกบันทึกในหลายแหล่ง แต่เวอร์ชั่นที่ได้รับความนิยมเล่าถึงคำสาปที่เกิดจากความอิจฉาของเทพีอาเธนา ซึ่งเปลี่ยนเส้นผมของเธอให้กลายเป็นงู และดวงตาของเมดูซาสามารถแปลงคนที่สบตากับเธอกลายเป็นหินได้ บางครั้งเรามองสิ่งที่ผู้อื่นมี และเชื่อว่ามันจะนำมาซึ่งความสุข แต่ความจริงอาจตรงกันข้าม มีงานวิจัยทางจิตวิทยาที่แสดงให้เห็นว่าความมั่นคงทางอารมณ์ที่แท้จริง มาจากการรับรู้คุณค่าของตนเอง และความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก ในสังคมปัจจุบันที่เน้นความงามและความงดงามภายนอก จึงควรระวังไม่ให้คำชื่นชมที่ได้รับทำให้หลงไหลไปกับความไม่จีรัง การรับรู้เรื่องราวของเมดูซาช่วยให้เราเห็นถึงผลกระทบของการอิจฉา และการประเมินคุณค่าผิดที่ผิดทางในสังคม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะครับ